ตำรวจท่าศาลารวบเอ็กในไร่นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ เปิดโรงแรมห้องพักรายเดือน เพื่อใช้ซุกซ่อนยาเสพติดรอปล่อยขาย พบของกลางอื้อติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช จับกลุ่มพ่อค้ายาบ้าเปิดโรงแรมรายเดือนไว้เป็นคลังสินค้า โดยยึดของกลางได้หลายรายการ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ขณะที่พันตำรวจโทนรากรเอียช่วย รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าศาลา พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่งานป้องกันปราบปราม ควบคุมตัวนายสุประโชคหรือเอ็กซ์หาสกุลหรือที่รู้จักในชื่อเอ็กซ์ในไร่อายุ
เข้าไปเลย เอานู้น
ยี่สิบแปดปี
อยู่บนนู้น
ชาวตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอออยู่บนนู้นเดี๋ยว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 นะ ปิดปิดประตู
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดและความผิดตามพรบอาวุธปืน
ปิดประตูรอกัน
ไปไขประตูห้องโรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลท่าศาลา โดยนายสุประโชคได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะ หลังจากนั้นนำชี้จุดซุกซ่อนของกลางบริเวณด้านบนของเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งแบบแขวนผนัง จึงทำการตรวจยึดหลังจากที่ได้ทำการตรวจนับพบว่ามีของกลางยาบ้าจำนวนรวม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เม็ด ยาไอซ์อีกจำนวน ห้าสิบเอ็ดจุดแปดห้า กรัมโดยก่อนหน้าที่นายสุประโชคหรือเอ็กซ์ในไร่จะจนมุม เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ถูกสืบทราบมาว่านายสุประโชค มีพฤติกรรมเป็นผู้ค้ายาเสพติดขนาดกลางในพื้นที่ และกำลังขยายฐานลูกค้าอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนถูกจับกุมพบว่านายสุภโชคพร้อมด้วยเพื่อนรุ่นน้องอีกคนคือนายไก่ ซึ่งถูกจับกุมด้วยของกลางยาไอซ์หนึ่งกิโลกรัมพร้อมกับนายสุภโชคหรือเอ็กซ์ถูกจับกุมพร้อมด้วยยาบ้าจำนวนหนึ่ง ขณะที่กำลังนำยาบ้าไปส่งให้ลูกค้าบริเวณสะพานคลองฆ่าสัตว์และบริเวณสะเอวพกพาอาวุธปืนขนาด เจ็ดจุดหกห้า พร้อมบรรจุแมกกาซีนครบ แต่กลับไม่มีกระสุนปืนโดยบอกเจ้าหน้าที่ว่าเป็นปืนหายากทำให้กระสุนปืนหาได้ยากตามไปด้วยได้นำมาพกเพียงเท่ๆเท่านั้น หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำตัวมาสอบขยายผล จนรับสารภาพว่าได้ใช้โรงแรมดังกล่าว เป็นที่พักยาเสพติด ได้เช่าห้องไว้เป็นรายเดือน จะเข้าออกโดยไม่มีใครสงสัย เมื่อมีการรับยามานั้นจะนำมาเก็บไว้รอส่งขาย ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่จับกุม หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวดำเนินคดีส่วนนายไก่เยาวชนอายุ
อยู่ในถุงเลย
สิบแปด
ไม่ไม่ใช่เป็นยาบ้า
ปีที่ถูกจับพร้อมยาไอซ์อีกจำนวน หนึ่ง กิโลกรัมเจ้าหน้าที่ได้ประสานผู้เกี่ยวข้องสำหรับคดีเด็กและเยาวชน
นี่ไม่จ้องพันเม็ดประมาณนี้ อ๋อไม่จ้องพันเลย
พร้อมทั้งแจ้งผู้ปกครองทราบก่อนที่จะถูกคุมตัวเข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีกับเยาวชนตามขั้นตอนต่อไป
อ่ะ เอามาเบิด โอเคในถุงเลย แล้วก็ แบบที่แรกนี่ อันนี้ไหมสีส้มกับสี สีชมพูอ่ะ อันนี้นี่อันนี้น่าจะเหมือนกันนะ อืมโอเค นะแล้วต้นตรวจสอบภายในก็เป็น ยาบ้านะอันนี้ยาบ้า อ่า จำนวน เนี่ยตอนยังไม่ได้นับจำนวน จำนวนหนึ่ แตงกับกล้องทุ่ง ในนี้ อันนี้สอง
Honda ซี ที หนึ่งสองห้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ได้เวลาออกนอกเส้นทาง
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด